นี่ มานี่ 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 ย่างว่อนแท้เลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห ทำตาโตๆ ให้แม่หน่อยจิ จิจู ไอ้ดึกโดดขึ้นมาจิ ได้ไหมเอ่ย โอ๊ย ดอลลาร์ โอ้โห โอ้โห ทำตาโตๆ โอ้โห ทำตาโตๆ มูลี มูลี ใครน่ะ อี ใคร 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 โอ้ ขู่ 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 เฮ้ย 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 มูลี ให้รางวัล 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 เอ้ย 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 ติ๊ง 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 โอ้โห โอ้ ทองคำ ทองคำ เป็นไร ขู่กันยังไง ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อี อี ยิ้ม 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 เดี๋ยวมันขู่กันเลย พี่ดอนครับ พี่ดอนครับ ดอน มาแล้วครับ มาแล้วครับ มานี่ครับ โอ้ ดู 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 หัว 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 อันนี้ก็สาวสาว ดู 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 ดิ ขู่ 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 ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ เมื่อยละ เมื่อย โอ้โห อ่ะ อ่ะ เอ้ย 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 สุดหล่อ สุดหล่อเนี่ย ไอ้เหี้ย นี่ ขู่จริงๆ เลย เออ สุดหล่อ เน่ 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 อ่ะ อยากจะกินก็ได้ ไอ้เจ๊ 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 นะครับ เออ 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 สุดหล่อ